สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอยากแนะนำนะคะ เรียกว่าแปรงซอกฟัน มันจะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ ไม่รู้เพื่อนๆคนไหนเคยเห็นไหม อันนี้นะคะวิธีการใช้นะคะ ข้อดีของตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับกับคนไข้จัดฟันมากๆเลยนะ ข้อดีของมันนะคะ เวลาที่เราแปรงฟันเสร็จเนี่ย มันจะมีเศษอาหารติดตามซอกฟัน เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ มันจะดีมากๆวิธีการใช้ของเรานะคะ ในกรณีที่เรามีเหล็กแบบนี้นะคะ เอ่อ เราจะเริ่มจากการที่แปรงตรงช่องระหว่างเหงือกก่อนนะคะ หลังจากที่เราแปรงตรงช่องระหว่างเหงือกเสร็จแล้วนะคะ ให้เราแปรงตรงด้านประชิดตัวแบล็กเก็ตนะคะ เน้นว่าต้องใช้ทุกช่องเลยนะคะ วิธีการใช้อยากรู้กันแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ หลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จนะคะ เราก็หยิบตัวนี้เข้ามาเลย นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเริ่มจากช่องที่เป็นช่องของร่องเหงือกก่อนนะคะ ตามไปเลย นี่ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ จะช่วยลดในเรื่องของฟันผุตามซอกฟันได้เลยนะคะ เอ่อ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย